เขาเฮียนทั้งหมดเลยนี่
ครับ โอ้ ซอยนานาชาติท่วมหมดเลยบัดนี้ พุ้นน่ะ น้ำเข้าซอยนานาชาติ เอา เป็นไง ไผเฮียเข้าพุ้นแล้ว โอ้ เป็ดกับปุ้ยมาอยู่นี่ น้ำเป็นตาหน่ายเลยปะ พุ้นน่ะ ไปแล้ว น้ำท่วมเมืองขอนแก่นแล้ว ท่านผู้ชมเอ้ย ทางอื่นคือกันบ่นะ มันคือตกกระดอกกระเดียแท้บ่นะ ป๊าด ท่วมบ้านเลย เสียรุ่นต้องวางแผนใหม่ อย่าให้มันเข้า ผู้ว่าสิมาเบิ่งอยู่ โอ้ย
กำลังเสียไปอยู่เนี่ย
น้ำเข้าบ่คุณแม่เอ้ย
ของเราบ่เข้า ของเรา
ฮะ น้ำเข้าได้บ่ทางนั้นน่ะ โอ้น่ะ
รวมหมดแล้วเนี่ย ต่ำเนี่ย
โอ้ เสียหาย เสียหาย
เครื่องฟาดเข้าบ่
โอ้น่ะ
ฟาดเข้า ฟาดเข้าพอดี
ท่วมหมด เอ้ย ซอยนานาชาติ
รถมอไซค์มา